เอาสีนี้ใช่ไหม โอเคค่ะ
อืม
หวานอีกแล้ว
จะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะใส่ชุดเปลี่ยนชุดแล้ว นั่งเฉยๆนะ ผมฟูจ้ะ
ผมฟูจ้ะ เดี๋ยวก็จะ หนูขึ้นเวทีหนูจะได้สวยๆนะคะ
ผมดูฟูนี่
ก็เดี๋ยวไม่อนุบาลนี่คนโตกี่ขวบแล้วคะเนี่ย
คน
คนโตแปด
โอ
แปด้ ห่างกันคนละสองปี
อืม
ไม่คู่แรกมันเป็นแฝดครับ
อ๋อ
อ๋อแฝดก็แฝดหญิง
ใช่ค่ะ
ใช่
แปดหญิง
อ่ะดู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 คุณพ่อสิคะ
อืม
อ่าโอเคดูคุณพ่อเสร็จอ่ะดูนะโอ้ยสวยมากเลยค่ะ
พร้อมยัง นางงาม
ขนาดยังไม่เสร็จนะคะนั่นเนี่ย
นางงามค่ะเดี๋ยวนี้เนี่ย
นี่คิ้วหนูยังไม่ได้เลยนะคิ้วหนูน่ะ
อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับเนี่ย
คิ้วหนูจะ อันนี้เหลืออีกเหลืออีก
เหลืออีกแปดสิบ
อ่ะหนูปล่อยผมลูกหนูปล่อยผมป้าจะได้หยีผมมันจะได้ไม่เสียเวลาหนู
โอ๊ยไม่ต้องจับลูก
หนูหนูอย่าจับหน้าหนูนะคะเดี๋ยวหน้าหนูไม่สวยนะคะ
นั่งเฉยๆนะ
อาจะเขียนคิ้วแล้วนะ อ่ะนอนอ่ะทีนี้นอนเพราะว่าน่าจะเขียนคิ้วหนูต้องอยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆนะหนูดิ้นนะคะ
สวยแล้วค่ะสวยแล้วค่ะเดี๋ยวทาเล็บให้ค่ะอีกสองนาทีทาเล็บนะคะ อีก เอามาถึงนี่เลย จะพูดสิบแล้วก็ให้นะ
เพราะ ไม่ต้องไปเหยียบนะชายกระโปรงอ่ะ
เดี๋ยวใส่รองเท้าก็สูง
ประดับก็พันกว่า
อ่า
เข็มกลัดนี่แหละกลัดให้น้อง
อืม ชุดนี้นี่ใครใส่กับหนูไม่ได้แล้วเนี่ย
ใส่ได้คนเดียว
ใส่ได้คนเดียว
เท่เลยเอ้ารวบตรงนี้เลยรวบเลย
พอดีเลยเหรอพี่ ชุด
พอดีเป๊ะ
เอวพอดีไซส์เขาพอดี
พอดีเป๊ะเลย
เอวก็พอดีอะไรก็พอดีทุกอย่าง
แต่พี่เขาหุ่นหุ่นบางกว่านี้นะ
เหรอ
ตัวเท่าๆกันนี่แหละตัวไล่ๆกันนี่แหละสูงกว่ากันนิดเดียว
ตัวเล็กแต่ เด็กเขาโตไวไงเดี๋ยวนี้
เธออันนี้เธอจะปล่อยหรือเธอจะเอาแบบ
เอาเอาเก็บไม่ปล่อยค่ะเก็บให้หมดเออเก็บหมดค่ะ
เก็บหมดเลยเหรอ
เธอต้องเอาตั้งแต่บอกว่าอันเอาอันนี้หวบตั้งแต่อันแรกเลยสองรอบเก็บ
No
ไหนไหนให้น้าดูอันนี้สิ ยาวไปบ้านนี้
ไหน
ยาวไหม
เอา
เอาขึ้นเห็นไหม
ขึ้นอีกนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้จัดระเบียบให้เข้า
ไม่มันจะไม่เท่ากันเพราะว่าอันนั้นเวลาค่อยเอาเข็มกัดกัด
อ่ะ
นี่เองนะ
อันนี้ก็ทองอันนี้ก็ทอง หู
หนู
ป้าจะหนีบหูแล้วนะคะ
หนูหนูไหวหรือเปล่าถ้าไม่ไหวเอาออกก่อนได้นะแล้วแล้วเดี๋ยวแม่ก็ดูเอง
เดี๋ยวไม่ไหวอันนี้ไม่เท่ากันเดี๋ยวเขาก็อันนี้หรอก เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บ
มันมันจะหนีบหนีบไง
ไม่เจ็บค่ะยิ้มก่อน
อยากสวยอยากสวย
โค้ชยืนดีๆลูก
นะก็อยาก
ไหนมามา
โอ้ยแบบนี้ให้คุณแม่หน่อยดิลูกเอาให้คุณแม่ดูก่อน
ไหนหันมานี่ก่อนหันมานี่ก่อน
อ่ะตรงนี้มันมีเข็มกัดของคุณแม่กัด
เดี๋ยวเดี๋ยวกัด
จะเอาอันนี้เดี๋ยวจะกัดอันนี้ให้เลยนะ ยาวไปไหม เก็บข้างหลังได้นะ
ยาวจัง
สวยค่ะสวยมาก
อืมไม่ต้องไปจับเดี๋ยวหลุด
มันยาวเกินไปไหม
ได้เนาะ
เก็บซ่อนเก็บซ่อนข้างในฮะ เก็บซ่อนข้างในเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาซ่อนก็ได้แค่
นี่ไงใส่ในนี่ไง
ไม่แค่ไปอีกเนี่ย นี่
ห้าพัน เพราะว่าอันนี้ต้องให้มันเป็นอย่างนี้ จึ๊บให้มันเป็นกีบ ให้มันเป็นกีบอย่างนี้จะสวย
อ๋อ
ตรงนี้หนึ่งรอบนะ
test test ลอง test ก่อน
เทสให้ป้าดูก่อนนะคะ
ก่อนจะขึ้นเวทีอ่ะ
เพราะว่าตัวหนูน้อยลูกเข็มขัดมันยาว
เดี๋ยว
เข็มขัดยาวมาก
เพชรร่วง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไหนหนูละเงยสิลูกหนูละเงยสิ
เลย เดินเงยหน้าขึ้นสิคะเดี๋ยวจะเอานี่ออกคือปัดเอาค่ะค่ะเอาออก
อ่ะตรงตรง
เดี๋ยวนะ
เดินเลย
test
เลยค่ะเดิน
ค่ะ
เดินเลยเดินเลย
เดินเลย
เดินเลยเดินเลย
เดินธรรมดาเลยลูกเดินธรรมดาเหมือนหนูเดิน
แล้วก็ยองเหมือนได้ไงยองเหมือนน้องอะไรนะ
เดินเหมือนหนูเดินธรรมดาเลย
เออเดินเหมือนที่ซ้อมอ่ะโฟส
อ่ะ
อ่ะเดินค่ะ
อ่ะเดินมาเดินมา
สมมติอันนี้เวทีหนูเดินเลยลูกหนูต้องเดินยังไงคะ
หนูปล่อยมันเลย
เดินเหมือนที่ซ้อมโรงเรียนอ่ะไม่ต้องกลัวเหยียบมันไม่เหยียบหรอก
ไม่เหยียบหรอกลูกเออ
อ่าเดินมาเลย
ย่องย่อง เออย่อง
ย่อง
ไม่เคยใส่
อาหารมาค่ะอาหารไปทางคุณพ่อ
หันมานี่แล้วอ่านะอ่าหนึ่งสองสามลองหน่อยแล้วสวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีค่ะ โอ้
หนูชื่อเด็กหญิงธัญรันเกตแก้วชื่อเล่นชื่อน้องโฟนอยู่ห้องครูปายค่ะ
อ่า
เก่ง เก่งมาก
โอเคค่ะหนูเดินเลยนะลูก
มีไอ้นี่หรือเปล่า
หนูเดินเลยนะหนูไม่ต้องย่องนะคะ
เดินธรรมดาเหมือนเหมือนหนูเดินอันนี้เลยค่ะ
เหมือนเดินปกติเลย
เหมือนเดินปกติเลย อยากกรีดตาจังเลย
โอเคค่ะ
เอาเอาน้องมากรีดตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้หนูสวยทั้งคืนเลย
พรมน้ำมนต์ไง พรมน้ำมนต์มงที่หนึ่งจงมาจงมาจงมาเนี่ย
ให้หนู ให้หนูได้ชนะเลิศนะลูก อ่ะเรียบร้อยค่ะ
อันนี้ของอันนี้มาในกล่องใช่ไหม
เออ
โอ๊ตเอ้ย โอ๊ต ได้เอ
นะครับ
ตอนนี้ถึงช่วงเวลาที่ตื่นเต้นกันแล้ว
ครับถึงช่วงเวลาที่สำคัญนะครับเราจะเห็นว่าด้านข้างของเรานะครับจะมีสาวสวยนะครับที่แต่งกายมาในวันนี้ด้วยนะครับแต่งกายในชุดไทยเรามีการประกวดหนูน้อยนพมาศด้วยนะครับซึ่งเราจะแบ่งเป็นช่วงชั้นนะคุณอุ้มเนาะนะครับโดย
มันบัง
แต่ละคนนะครับแต่งตัวมาสวยสดงดงามนะครับไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับ
ไม่มีใครยอมกันเลย
นำโดย ไม่มีเลยนะฮะโบกไม้โบกมือขอกำลังใจขอเสียงเชียร์ได้นะครับ
บอยเธอออกไปข้างหน้าได้ ไม่มีแล้ว ข้างๆ
โบกมือทักทายคณะกรรมการทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้เลยนะคะ
หมายเลขสามเชิญครับ
คิดว่าใครจะได้ ไม่ มันไม่ยิ้ม ห้องไม่ห้องใครยิ้มล่ะ ไม่มันดูแบบ เข้าใจไหมว่ามัน ใช่พูดจาแบบ
ต่อไปครับหมายเลขสี่ครับ
แต่ยายหนีไอ้ยี่หวังนี่ก็พูดจาดี ไม่แต่ถ้าชมเขาได้ก็ ใช่
ต่อไปเชิญหมายเลขห้าครับ
ไม่ใช่จริงๆจะไม่ได้เอาคนนี้จะเอาทอฝันแต่ทอฝันถ้าป่วยแล้วแม่เขาก็เลยเหมือนแบบว่ากลัวว่าลูกจะมาไม่ได้ก็เลยต้องเปลี่ยนตัวหนูว่าไม่อยากได้คนนี้
การลำวงนะครับของหนูน้อยนพมาศในระดับชั้นปฐมวัย
หมายเลขหนึ่งพูดไม่เก่งแต่ล้ำเก่ง
อ่ามาแล้วได้ยินเสียงเพลงมาแล้วนะครับ
อ่า
โอเคครับพอแล้วโอ้โห
เข้าประกวดพร้อมกันแล้วเนาะที่จะแนะนำตัวนะคะ
พร้อมแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญรัตน์เกตแก้ว ชื่อเล่นชื่อน้องโฟสอยู่ห้องครูปายค่ะ
อ่าขอเสียงปรบมือให้หมายเลขห้าครับห้องครูปายโหน่าจะซ้อมมาดี
มีความตั้งใจมากเลยนะคะ
โหสุดยอดนะครับ
เก่งมากเลย
ครับ
ขณะนี้ผลคะแนนได้ออกมาแล้วนะคะ จะมีเพียงหนึ่งเดียว ที่จะได้เป็นหนูน้อยนพมาศระดับช่วงชั้นปฐมวัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข ห้า ค่ะ
หมายเลขห้านะครับอ่าขอก้าวมาข้างหน้าหน่อยนะครับ ครับและนี่นะครับเป็นนะครับเป็นชมหน้าของผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับหนูน้อยนพมาศของช่วงชั้นปฐมวัยนะครับในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการวัชรวิทย์คารวะปิยสกุลนะครับและคณะกรรมการทั้งสองท่านนะครับขึ้นสู่บนเวทีเพื่อมอบมงกุฎและสายสะพายให้แก่ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศครับขอเรียนเชิญครับ
ฉ่ำฉ่ำสวย
ขอเรียนเชิญคุณครูประจำชั้นนะคะ ขึ้นบันทึกภาพพร้อมกับหนูน้อยนพมาศที่ได้รับรางวัลชนะเลิศของเราด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ
ไปเลยครับไปเลยไปเลย อะไรนะถามว่าอะไรนะเมื่อกี้ ไม่ก่อนหน้านี้ถามว่าอะไร โอ้ถามว่าอะไร ฮะ ถามว่าอะไร ใครสวย เก่ง
ต่อไปเป็นการประกาศผลรางวัลชนะเลิศ
เก่งเก่งเก่ง เก่งมากเลยนะ
การประกวดหนูน้อยนพมาศระดับชั้น